รี่นะโอเคไหมไปหาซื้อลอตเตอรี่ขออนุญาตปิดไว้ก่อนขออนุญาตบังก่อน บังก่อน บังก่อน คนที่แชร์ได้แน่นอนเลขหางเดียวพอเอาเลขหางเดียวใครพร้อม พิมพ์พร้อมขึ้นมา ใครพร้อมดันคอมเมนต์คำว่าพร้อมขึ้นมา
นี่ใครอ่ะใช่
วันนี้วัน16 ตุลานะ ยุยะ เหมือนแมวดูเนาะ
อ้าวข้าวแมว
<laughs> ขามตั้นน่ารักเนาะขามตั้นเดี๋ยวเธอ
ยกตีนหน่อย
อ่ะไหนใครจิ้มลิงก์แล้วบ้าง
เนี่ยเดิน มาลงมาแล้วแล้วไปกัน
เอ๊ะมา
อายุยะอายุยะ
อ่ะตรงนั้นแหละหนู นั่นก็นั่งอยู่ตรงนั้นแหละนะคะ อ่ะใครแอดแล้วบ้างทุกคนจ๋า ให้โมเช็คก่อนว่าคนเข้าคนละ ดูนะว่าคนเข้าคนแล้ว
474
อ่ะขอตัก
อุ้ยอุ้ยตกใจ เกือบพุ่ง
อะไร
แมวก็โดน
แมวอ่ะกระโดดไปหาพี่โมทำไมน่ะลูก
โอ้ตกใจเลย
เฮ้ยแมวคาบหวยไหม
อ่า
หนูคาบไหมลูก หนูยะคาบไหมลูกคาบไหมคาบเลขไหม
กบ เอ๊ะลงมา
อ่ะ สรุปนั่งก่อนอ่ะ สรุปนั่งกะ สรุปไม่หนี นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่
อ่าสู้แล้ว
นี่อ่ะอะเดอะเด
สู้แล้ว
อะเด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 
เรือนั่งรอ
เดี๋ยวนั่งรอใช่ไหมลูกอ่ะสักครู่นะ เฮ้ยมันมาแล้วเธอมาแล้วจริงมันคาบจริงๆว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย มันจะเอาปากกาน่ะน่ะ
เดี๋ยวแป๊บนะให้เล่นเดี๋ยวให้คาบเลขกันนะ ได้เลขเนี่ยฮะเราทุกคนจากเตรียมพุ่มเลยวันนี้อ่ะละ
ยูแจ็คก็ไม่ ก็จะกลายเป็นอาจารย์ก็
ไม่เข้าไปด่ายูยะ
อ่ะไม่เข้าด่านเยอะนะวันนี้นะทุกคน
อ้าว
จับแมวต้มยำวันนี้แหละ
มีร้านขายด้วยนะ มึงดูอันนี้ก่อนไหนมาดูก่อนนะ เขามีร้านขายด้วยนะไม่บอกให้ไปที่ร้านเขาอยู่เลย ทำไมไม่ไปซื้อที่ร้านเอง
ไปเป็นสัญญาด้วยเหรอ
แมวหาย
อันนี้คือมัน
น้องมันเสียงกำไรอ๋อ
ไม่มึงไม่
นี่เสียงนี้เหรอ
ที่ขายของจริงของปลอมดูยังไงให้อีร้านที่มีขาย
ไม่ใช่นี่อย่าไปเร็ว
เขาบอกว่านี่เสียง
ไม่น่าจะเกี่ยวกับการ
ไปเร็ว
ผมครับ
ดูสิ
ไม่ Google มันบอกว่า6 ระดับอะ ติดหูถ้าไม่ติดหูก็เอาของที่แต่
ช่างมันเถอะเดี๋ยวก็ไปเป็นอยู่ดีมาขาย
สาธุ
ไม่ใช่ไงบอสเพราะว่าถ้าเป็นของจริงมันก็อัพได้จริงๆไง
อาจารย์ยุยะ หยิบขึ้นมา
อาจารย์จะเอาไป ทำหมดเลย
นั่นแหละเราก็อัพราคาได้เลยถ้ามันเป็นของจริง
นั่นมันก็ปั๊มชัดอยู่เด้อ
ทุกคนมาลุ้นกันเร็ว
ผมระดับเรามาแข่งเหรอ
ได้ไม่เอาเขียนอะไร
อ๋อ
อ่ะ
ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวพี่เอาของพี่
สมบูรณ์
เออ
ว่ามันยังไง
เธอ วางเลยอ่ะทุกคนจ๋า ดูเลขยุยานะวันนี้ฮานอยนะ
เขียน
ยุยา นี่เข้ามาแล้ว
เอา เขียนไปเอา เดี๋ยว ไปเขียน
งงตกใจ
อ่ะ
มันมียันทุกอันเหรอ
อันไหนอีกอะ
อันนี้มียัน
เอาละเอาละ
นั่นแหละเอาไปเลยได้เหมือนกันหมด
เอออันนั้นหนึ่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้
เขียนชื่อนามสกุล
ย มาแล้วทุกคนมาแล้ว
ไฟต้องไฟมันเผื่อมันซ้ำไฟต้องแกะดูก่อน
เนาะ
มันล็อกล็อกล็อก
มา
คน
แกะดูก่อน
ล็อกล็อกล็อกเลขล็อกเลขล็อก
อุ้ยทุกคน
อย่าพึ่งเยอะแยะ
ทุกคน มาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้ว
ลองหมุนก่อน
ค่อยยืมปากกา
มาแล้วนะคะ
อย่าให้โดนหมุนก่อน
วันนี้ฮานอยนะยุยะนะฮานอยนะ
นี่ล็อก
ถ้าใครถูกนะ
ไม่
ส่งอาหารแมวให้ยูยะ
อาหารแมวนะ อัดหนักเลยเอาแค่หางเดียวพอวันนี้อ่ะ
แล้วรอด้วยอ่ะ
ดูสิมันรอเล่นกับโอ้เล่นแต่เนี่ยเล่นไปแล้วเถอะอ่ะ
เออ เอาโยนใส่ไป
เร็ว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 
ยูยะเร็ว
อาจารย์ล่อ นี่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 อ่ะอ่ะอ่ะ
ไป หมิว จะยกอะไรได้หรอได้อยู่แล้วมั้ง
งงมาดิ
เอาไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วทุกคนได้สองตัวแล้ว
ไอ้ยูยะตกใจ
ได้สองตัวแล้วเฮ้ยทุกคนจ๋า
ที่ตกใจอ่ะ
นี่
80
อีกอันนึงต้องเอาสามตัวตัดเล่น
จ้าเหลือไว้ให้หนูอันนึงเดี๋ยวลงมาเขียน
ลองหมุนดี
โอ้ยเยอะแยะ
ยะงงแน่ ทุกคนจ๋าได้
ปากกามาปากกาอยู่ไหน
เลข ยุยะแล้วทุกคนจ๋าลุ้นไหม
ใครเขียนอ่ะ
ปังปังนะยุยะมีคนรู้จักชื่อยุยะด้วยเหรอ
เขียนล็อกเลขอ่ะ
ๆก็พี่บอกเมื่อกี้
ว่าเขียนเลข
ว่ามัน
บอกให้แค่อัน
เฉพาะคนที่เป็น
ชื่อน้องยุยะ
แต่คนที่เขาใบ้หวย
ทุกคนจ๋า 80 นะ
เอาอาจารย์เอา
แล้วหนูเขียนไปครึ่งแล้วอ่ะ
ก็หนูไม่ถูกก็หนูอยากถูกเขียนไม่ได้หรอ
มันไม่เกี่ยวอาจารย์จะไปสร้าง
ลองไม่
ทุกคนลุ้นไหมทุกคนลุ้นไหม
เลขเอา
อ่ะยุยะดิ
เขียนแล้วก็เลยพี่
เอาดีๆยูยะดีๆเร็วๆ
ดี
เอ้าก็มอนให้หนูดีมันเขียนไง
ทุกคนจ๋า
ก็หนู
หนูก็เลย
80 แล้วนะ
ดีเล่นหวยถูกบ่อย
เอาก็หนูอยากถูกบ่อยเหมือน
เฮ้ยเฮ้ย คนนี้ปล่อย
ไม่ใช่หนู
กัน
ตกใจ
ดีดวงเล่นหวยถูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาจารย์ได้แล้วอาจารย์ได้แล้วอุ้ยทุกคนจ๋าสามตัวแตกแน่เลย
ดวงการพนัน จะเอาคนที่เขาเป็นดวงการพนันที่เขาจับเลขแล้วถูกไอ้พวกนี้อาศัยเลขคนอื่นเขาหมดเลย
เก้า
ทุกคนจ๋า เลขสวยมาก
คือหนูดี
เป็นแบบเนี้ย
6 6 6 6 6เอา
เป็นผู้ชอบเล่นการพนันไง
นั่นแหละ
อะไรกันหนูมันโอเคแล้วทุกคนจ๋า806นี่เลขเดิมนี่
6 9ไปแล้ว
เอา
ออน้ำขึ้นกี่โมงคะ
สรุป เอา
ออน้ำอันนี้ทิ้งไหม
เลยก็ได้
กี่ใบล่ะ
พูดถาม
กี่ใบ
<laughs>
เหมือนกู
เก็บ
เก็บ
บอสจะไปตอนไหนคะหนู
อ้าว
กิน
อ้าวหมูน้อยถึงแล้ว
เอาถึงแล้วเหรอ
แม่เอ้ย
เดี๋ยวหนูแล้วให้หนูพาไป
นี่ ไปนู่นเล่นข้างล่างไปเดี๋ยวไป ลงไปเลยคนเดียวเลย เล่นเลยไป ทุกคนจ๋า806ฮานอยนะโอเคไหมพิมพ์ขึ้นมาเลยอ่ะวันนี้เอ้ยเดี๋ยวเราเลข
ขออันนึงปุ๊บ
รัฐบาลก่อนลืมให้เลย
นี้ ให้กินข้าวเล่นข้าวหน่อย
ขอดูก่อนว่ามันมีที่มันสมบูรณ์แบบไหม
บอสจะไปดูบ้านเหรอ
ได้
มีแต่ดินสอที่สมบูรณ์แบบ
เนี่ย อ่ะ
ไปเสร็จยัง
อุ้ยโอเคเยอะมากเลยจะ
ไปด้วยกัน
ได้
มีแต่ดินสอที่สมบูรณ์
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะเอา
ทุก
แบบ
น้ำ
คนอันนี้เมื่อกี้เลขยุยะนะฮานอยนะ
ฝา
นะครับ
มันจะเปื้อนเหรอ
อาจารย์จะเป็น
ว่าเขาก็มีให้ปากกาให้อยู่ดอกบอด มันก็ที่เปื้อนกางเกงเป็นหยัง
ไอ้พวกนี้ไม่รู้เรื่องหรืออยากถูกเลขบ้างเขียนบ้าเหรอ เป็นอาจารย์เหรอ
ทุกคนนี่อันนี้ฮานอยเป็น3 รอบนะ
ไม่ได้ไปเอาปากกาแบบ
นี่
เก็บดูค่ะ
อันนี้ฮานอยนะ806 69ตัวเดียวกันนะโอเคนะของยุยะนะของยุยะโอเคไหมอันนี้รัฐบาลไทยงวดนี้ค่ะมีบ้านขายมีผัวขายผัวเลย
หายผัวด้วยนะ
ทุกคนจ๋าใครเห็นลิงก์ที่ปักหมุดจิ้มลิงก์ add ไลน์ก่อนเลย นี่ทุกคนจ๋าอุ้ยปังปังแม่เลขสวยมากอ่ะทุกคนจ๋า cap เลย cap เลย97437เน้นเน้น97437เน้นเน้นงวดนี้นะคะคือชอบมากอ่ะไปค่ะ ถ้ายุยะถูกหนูเลี้ยงค่ะหนูเลี้ยงอาหารแมวค่ะวันนี้แม่เอาละ
อืม
เลขสวยนะอาจารย์เนี้ย ยุยะให้โชคแน่วันนี้ดูแล้วเห็นวนตั้งแต่เช้าแล้ว
อืม
อัน
แล้วลงมาแล้วน่ะ
นี้เลข9อ่ะ
พี่แล้วลงมาแล้วด้วย
ลงไปแล้ว นี่ทุกคนจ๋า
หนูบอกไปว่าก่อน
อันนี้ฮานอยนะทุกคนจ๋าแคปฮานอยเลยตัดเล่นนะ806 6กับ9ตัวเดียวกันนะโอเคเนาะโอเคเกมกรีดนะวันนี้ ยุยะเอ๋ย อย่าลืมนะสัญญานะค่าอาหารแมวนะ ไปแล้วไปแล้ว